บอกเลยค่ะว่าคันนี้นะเป็นรถบ้านสภาพเกรด A ค่ะ เลขไมล์วิ่งแค่ 100,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็คิ้วค่ะ คิ้ว ไม่ใช่คิ้วนี้ <laughs> คิ้วกันศาสตร์นะคะ เจ้าของเดิมก็อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว <laughs> ขาไม่ถึง สูงขนาดนี้ ขาสั้น ขาสั้น นี่ อย่ารอช้า ถ้าคุณคิดว่ารถคันนี้ใช่นะคะ Toyota Hilux Revo บอกเลยค่ะว่าคุณหาตัวเกียร์ออโต้4ประตู โอ้โห คันนี้มีคันเดียวนะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องบีบีดินได้กับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้อง วันนี้นะคะ น้องบีก็ได้รถเข้ามาใหม่ล่าสุดค่ะกับ Toyota Hilux Revo 2.4G ตัวท็อปค่ะ ที่สำคัญนะคุณหาคันนี้ Prerunner มี Navigator ด้วยคุณหาเกียร์ออโต้ 6 สปีด โอ้โห คุณหายังไม่หมดแค่นั้นนะบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะเป็นรถบ้านสภาพเกรด A ค่ะ เลขไมล์วิ่งแค่ 100,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ และ warranty เลยค่ะว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไมค์คาร์แกลเลอรี่รอคัดสภาพรถที่ดีมาให้นะ ราคาโปรโมชั่นเราขายแค่ 99,000 บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นพิเศษของเราทุกคนค่ะนอกจากจะมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารแล้วนะคะ เรายังมีฟรีค่าโอนค่ะ ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออกฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1 ปีฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง รวมถึงรถสไลด์ service ได้ทั่วประเทศไทย อยากไปดูแล้วใช่ไหมว่าคันนี้มีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับไฟหน้าของคันนี้นะคุณหาจะเป็นแบบ multi reflector ค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ จะมีการแบ่งไฟเลี้ยวไฟหน้าได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ โคมไฟของเขาค่ะ ก็ยังใสนะคุณหายังไม่มีการแตกลายงานถึงแม้ว่าจะเป็นโฉมของปี 2016 นะคะ และด้วยความเป็น 2016G ก็คือจะตัวนี้ค่ะ จะได้ไฟตับหมอกมาด้วยนะ มาจากโรงงานเลยคุณหาถ้าเกิดว่าลูกค้าจะติดไฟเพิ่มเติมคุณสามารถติดตั้งได้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีบล็อกมาให้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม 3 เส้นอย่างนี้ค่ะ นี่ ไฟหน้าไม่มีการแตกลายงานทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งล้อเขาคุณหาล้อจะเป็นล้อแม็กล้ออลลอยที่มาจากโรงงานนะคะ ยางจะเป็นยางขอบ 17 คุณหา คุณสามารถที่จะเปลี่ยนยางในสไตล์ของ Adventure ได้ แต่บอกเลยว่าคันนี้นะคะ หล่อแล้วก็พร้อมลุยค่ะ นี่คือรถบ้านสภาพเดิมความเดิมของเขานะคะ แล้วก็ถัดมาฝั่งนี้ค่ะ นี่หูช้างของเขาคุณหาจะมีไฟเลี้ยวฝังที่หูช้างระบบพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าด้านล่างค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมด้านนี้นะคุณหาให้มันเห็นแบบชัดเจนดูเด่นยิ่งขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คิ้วค่ะ คิ้ว ไม่ใช่คิ้วนี้ <laughs> คิ้วกันศาสตร์นะคะ เจ้าของเดิมก็ติดตั้งมาแล้วต้องขอขอบคุณด้วยนะเพราะว่าเดิมๆแล้วเขาก็ดูแลดีจริงๆนะแล้วก็ที่เปิดประตูค่ะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีตัวแต่งชุดแต่งค่ะนี่ตัวกันรอยนะคะ ที่มาจากเจ้าของเดิมด้วยนะจ๊ะสีก็เป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีเงินก็ ลักษณะของสีรถคุณหาน้องบีมองว่า ไม่ค่อยมีลายขนแมวเลยค่ะ นี่คือยังไม่ได้สปานะ แต่ด้วยความที่เขาดูแลดีจริง ๆ คุณหา แล้วก็นี่ด้านนี้ค่ะ จะมีบันไดมาด้วยนะคะ ตัว Prerunner จะมีบันไดมาอยู่แล้วคุณหา ให้ดูสวยดูมีอะไรยิ่งขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเตี้ยจะไม่มีบันไดมานะ แต่สามารถซื้อ option ซื้อของแต่งเสริมได้นะคะ ด้านหลังค่ะนี่ที่เปิดประตูก็เป็นแบบโครเมียมเหมือนกันค่ะ ตัดกับสีเทากับตัวรถนะคะ ฝาถังน้ำมันของเขาทุกครั้งอยู่ฝั่งทางซ้ายมือของคนขับนะคะ จะเป็นดีเซลค่ะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองของเขาอยู่ประมาณสัก 12-15 โลลิตรได้นะคะ อยู่ที่จังหวะที่น้ำมันขึ้นลงนะคะ นี่แล้วก็ล้ออลอยด้านหลังก็ยังไม่มีรอยนะคุณหายังสวยงามเลยค่ะ รถเข้ามาใหม่จริงๆนะมีสติกเกอร์ Prerunner มาด้วยนะคะ ฝั่งทางด้านท้ายของเขาคุณหาเนี่ยค่ะ สวยงามมากไฟท้ายไม่มีการแตกลายงานจริงๆนะ แล้วก็ไม่มีการชนท้ายมาด้วยเพราะว่าอันนี้คือ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะคะ ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูท้ายเปิดฝาท้าย <laughs> จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ liner ก็ น้องบีให้ 89% แล้วกัน เพราะว่ายังจะมีรอยอยู่ก็ความที่รถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะสวยคุณหาคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกขนของหรือจะไปไหนแบบครอบครัวนะคะ ที่แบบชอบสายกระบะประหยัดน้ำมันนะ ยกให้คันนี้เลยค่ะ อีกอย่างคือ เป็นรถตลาดด้วยโตโยต้านะคะ ราคาไม่ร่วงคุณหา แล้วก็คันนี้ค่ะ ยังได้ที่เหยียบด้านหลังมาด้วยนะคะ บันไดท้ายนะคะ มาแล้วก็ท่อก็เป็นท่อเดิมจากโรงงานค่ะ ก็เวลาสตาร์ทแล้วก็จะเสียงค่อนข้างที่จะเบานะว่าเป็นเสียงเดิมจริงๆบอกเลยค่ะว่าใครที่หาความเป็นรถบ้านสภาพเดิมต้องมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยจ้า นี่มีสติกเกอร์ G มาด้วยบ่งบอกถึงความแบบ เป็นตัวท็อป <laughs> แล้วก็กระจกของเขาคุณหากระจกหน้าหลังซ้ายขวาน้องบีดูแล้วนะคันนี้นะจะเป็นกระจกเดิมกระจกออกห้างนะ ซึ่ง warranty เลยว่ารถไม่เคยมีการเกิดเหตุมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าโปรโมชั่นนะใครที่ดูจากคลิปนี้ทุกคนหาน้องบีให้โปรโมชั่นเลยนะคะ ฟิล์มติดรถยนต์รอบคันเลย เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ว่าเอา 40 60 80 อยากได้ต้องมาจัดที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ฟรีและดีขนาดนี้มีแค่ที่เดียวทุกคนหาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยค่ะ และด้วยความท็อปของ Toyota REVO p i l a n e r แล้วก็มี Navigator คันนี้คุณหาน้องบีชอบตรงที่ว่าเบาะของเขาค่ะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าที่สามารถปรับสูงต่ำซ้ายขวา แล้วก็ระดับการเอนของพนักพิงได้คุณหาบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยนี่แค่ 1 แล้วนะคุณหาแล้วก็ 2 นะคะ จะมีตัว control ค่ะจะเป็นตัวลงของ หูพับไฟฟ้านะคะ เราจะมีการเปิดปิดแบบ auto นะคะ แล้วก็จะมีการปรับหูพับไฟฟ้าแบบ control ซ้ายขวาเป็นแบบเลื่อนขึ้นแล้วลงหมุนได้ประมาณนี้นะคุณหาแล้วก็จะมีตัวล็อกกระจกนะคะ ฝั่งทางขวามือจะมีตัว control อยู่นะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ขวามือของคนขับน้องมีนะคุณหา ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงนะแล้วก็เรื่องของระดับไฟนะคะ ไฟตัดมงตัดหมอกต่างๆ คุณหาคุณสามารถปรับในความสูงความต่ำแล้วก็ระดับแรงแสงได้นะคะ หรือจะปิดก็ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้คุณหายังมีช่องใส่แก้วน้ำยังไม่พอคุณหาคันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมมากตรงที่ว่าเขาทำพรมกระดุมสีแดงมา แล้วก็จะมีช่องใส่โทรศัพท์นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สีแดงนี่สวยมากคุณหาถอดทำความสะอาดก็ง่ายมากค่ะ และคันนี้นะคะยังได้ตัวที่ล็อกคันเร่งมาด้วยนะคะ ดีนะไม่หาย <laughs> ดีที่เจ้าของเดิมไม่ถอดออกไปก็คือได้ความเดิมแบบสวยจริงๆคันนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ไปเลย แล้วน้องบีก็ขึ้นมานั่งห้องโดยสารฝั่งคนขับของพี่ Toyota Hilux Revo นะคะปี 2016 ตัวท็อป Prerunner และก็มี Navigator <laughs> คันนี้คุณหาสัมผัสที่พวงมาลัยของเขาน่าจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยปี 2016 แต่ว่าเขาเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลดีมากเลยนะคุณนะคะ แล้วก็พวงมาลัย3ก้านนะคะ รู้สึกว่าละมุนมือมากเพราะมันรู้สึกว่ามันนุ่มๆนะคะ แล้วก็ฝั่งทางขวามือนะคุณหาจะมีการ control ในเรื่องของหน้าจอนะคุณสามารถที่จะ control ในเรื่องของตั้งค่าในเรื่องของเลขไมล์นะคะสตาร์ทตั้งแต่พัทยาไปกรุงเทพเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีลูกเล่นนะคุณหาในตามสไตล์ของตัวท็อปของเขานะคะ นี่ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะค่ะ โอเค แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือของน้องบีนะจะมีตัวที่ลด volume แล้วก็เพิ่ม volume นะคะแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคุณคะก็คือฝั่งทางด้านนี้นะเขาสามารถที่จะ control ในเรื่องของหน้าจอได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าขับรถอยู่ไม่สะดวกที่จะจิ้มหน้าจอแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นพวงมาลัยแน่ๆนะคะมันจะเป็นโหมดในเรื่องของโหมดสตาร์ทเริ่มต้นหรือว่าปิดเสียงหรือว่าเป็นคำสั่งเสียงนะคุณหาแล้วก็จะเป็นรับสายวางสายประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของพวงมาลัยของเขานะคุณหาสามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ จะสูงจะต่ำก็สามารถทำได้หรือว่าจะยืดออกนะคะ หรือว่าจะดันเข้านะคะ แล้วแต่ลูกค้าที่ถนัดแบบไหนคุณหาแต่สำหรับน้องบีนะขอแบบว่ากลางๆ <laughs> ไว้ก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้นะคุณหานะคะแล้วก็หน้าจอของเขานะคะ จะมีการที่แบบว่าเฮ้ยปรับแสงได้ไหม บีว่าได้นะ คือหน้าจอเขาดูสว่างมากเลยค่ะคุณแล้วก็จะมีการบอกในเรื่องของโหมดเกียร์นะคะ นี่ใช่แล้วด้วยนะคะ ปรับแสงหน้าจอได้นะคะ มีการบอกในเรื่องของโหมดเกียร์ว่าตอนนี้อยู่เกียร์ P นะคะ แล้วต้องมีขออนุญาตลองใส่เกียร์อื่น หน้าจอเขาจะแสดงผลหรือเปล่า เราก็จะ test กันสดๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ R เกียร์ N โอเคนะคะ หน้าจอบ่งบอกเรื่องของเกียร์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ R นะคะ นี่กล้องถอยทำงานเห็นไหมนี่กรุณาตรวจสอบบริเวณโดยรอบเพื่อความปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ ความเป็นตัวท็อปก็ได้ออปชันมาค่อนข้างที่จะบอกว่าอิจฉานิดนึงนะคะ <laughs> คอนโซลด้านหน้าคุณหาก็จะกว้างขวางในสไตล์ของกระบะนะคะแล้วก็จะไม่แบบไม่กว้างมากพอที่จะวางเอกสาร แต่ว่าคันนี้นะน้องบีชอบตรงที่ว่านอกจากหน้าจอจะมีแบบหน้าจอ show time สามารถตั้งเวลาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่ขอทางนะคะ คุณหาเปิดโหมดขอทางอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่แล้วก็หน้าจอค่ะหน้าจอสัมผัส หน้าจอประมาณ 5 นิ้วคุณหาสามารถสัมผัส touch screen นะคะตั้งค่าโหมด Bluetooth Navigator คุณสามารถทำได้หมดเลยนะคะ หรือจะตั้งค่าภาษานะคะภาษาแบบ อื่นๆนะคะ สามารถทำได้เช่นกันนะคะ นี่แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้คุณหาจะเป็นตัวที่เปิดแอร์ออโต้ค่ะ ปรับทิศทางของลมต่างๆ คุณหาเห็นไหมคะโหมดนี้เล่นได้ไม่ยากเลยอะค่ะ น้องบีมองว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะคุณ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ นี่เขาจะเป็นตัว power outlet นะคะ เอาไว้เสียบสายชาร์จแบตหรือว่าแปลงสายชาร์จแบตก็ยังสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นี่ ตัวเสียบสายกับโทรศัพท์ก็จะเป็นตัวแปลงสาย AUX flash drive นะคะ ถ้าไม่สังเกตแทบจะไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นยางพลาสติกสีดำดูเนียนเลยนะคะ นี่แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ สามารถแปลงสายชาร์จแบตหรือว่ากล้องติดหน้ารถยนต์ก็ได้นะจ๊ะ ใส่แก้วน้ำได้ถึง 2 ใบค่ะ คันนี้ก็คือยังรักแฟนอยู่นะคะ <laughs> ไม่เห็นเกียร์ตัวนะ ใส่ได้ถึง 2 ใบนะก็เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดที่ความประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้6 speed นะคะ ก็จะมี Eco Mode ก็คือจะประหยัดพลังงาน หรือว่าจะเป็นแบบ Power Mode ก็คือจะเป็นแบบการขับในสไตล์สายสปอร์ตคุณคะก็ดูสนุกทั้ง 2 แบบเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือก้านยกค่ะนี่ที่พักแขนก็จะเป็นแบบเบาะหนังนะคะ ด้านนี้เนี่ยค่ะ สามารถใส่ของได้จุสัมภาระนิดๆหน่อยๆได้นะคะอย่างเช่นโทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จไฟด้วยค่ะ นี่ 100 วัตต์นะคะ100 วัตต์ 20 โวลต์คุณหาหนีตัวนี้นะคะ มีตัวชาร์จไฟด้วย อย่าเอามือแย่ได้เดี๋ยวไฟดูด <laughs> ไอเราก็ดื้อซะด้วยสินะคะ ฝั่งทางด้านบนค่ะ นี่ตัวนี้จะไม่มีกระจกมานะคะ แต่ด้านนี้เขาจะมีช่องใส่แว่นตานะคะ ไฟสองฝั่งซ้ายขวาก็ติดพร้อมขายค่ะ แล้วก็ม่านบังแดดฝั่งทางด้านนี้นะ รักแฟนค่ะ รักคนข้างๆเรามาก มีกระจกมาให้ด้วย แล้วทำไมของฉันไม่มี <laughs> อ่ะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ไฟสองแผนที่ติดค่ะคุณหาคันนี้นะ พร้อมขายค่ะบอกเลยค่ะว่าเป็นเกียร์ออโต้ที่ผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะอ้อยังไม่หมดคุณหานี่ด้านนี้ค่ะนี่น้องบีลืมว่าช่องใส่เอกสารของเขานะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษ A4 ใส่ได้แบบไม่ต้องพับเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นี่ ความเป็น REVO นะคะเขาก็จะมีช่อง accessory ให้เราได้ใส่นั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางผู้โดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูฝั่งทางด้านหลังก็คือห้องโดยสารคุณหาของ Double Cab คันนี้นะคุณ คันนี้น้องบีชอบตรงที่ว่านอกจากพรมกระดุมด้านหน้าเขาจะมีมาแล้วนะคะ ด้านหลังก็ยังมีใส่ด้วยนะ ให้ความสวยเรียบหรูแล้วก็ดูแพงด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคุณหาให้ความรักครอบครัวตรงไหนรู้ไหม เขาสามารถที่จะรองรับรถนั่งเด็กคุณหาได้ถึง2คันเลยนะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์อยู่ ถ้าเกิดไม่มีสัญลักษณ์แสดงว่าไม่มี <laughs> อ่ะแล้วเราจะมาขึ้นคันนี้แบบเท่ๆคูลๆค่ะ นี่ ขึ้นปุ๊บต้องเขมวพุงด้วยนะ <laughs> เวลานั่งทีเดียวพุงออกนะผู้หญิงนะอ่ะมาคันนี้นะคุณหาน้องบีได้ปรับเบาะนะคะ มาจนเกือบที่จะสุดแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่น้องบีสูง 165 คุณหาเขาก็ยังเหลืออยู่นะคะ เหลือกว้างด้วยคันนี้นะคะก็ยังได้กระเป๋าจิงโจ้มาทั้งหมด 2 ฝั่งซ้ายขวานะคุณหาแล้วก็จะมีที่แขวนแกงแขวนของนะคุณสามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ค่ะ เวลาสตาร์ทปุ๊บนะคะ ไม่ต้องรอให้แอร์ด้านหน้านะคะ เย็นฉ่ำมาจนถึงด้านหลังเพราะว่าด้านหลังเขาก็มีแอร์ที่เขาสามารถปรับซ้ายหรือว่าปรับขวาก็ได้นะคะแล้วก็ระดับของแรงลมค่ะจะเอาบอกว่าเย็นน้อยเย็นมากนะคุณสามารถปรับได้เพราะว่าบางทีนะคะคนขับข้างหน้าโอ้โหเร่งแอร์ซะเย็นฉ่ำไอเราก็หนาวไปเหอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เบาะของเขาคุณหาจะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะคะจะออกแบบเป็นสีแบบ เบจนิดนึงเป็นสีเข้มๆคุณหาด้านหน้าจะเป็นโทนสว่างด้านในก็ยังมีความสว่างแบบ ไม่สว่างมาก <laughs> สว่างน้อยกว่าประมาณนั้นนะคะ คือคันนี้จะบอกว่าทำความสะอาดก็ง่ายคุณ นี่ เลิศมากเลยนะคะ แล้วก็ แอบเห็นที่ปรับสาย safety belt เขานะคุณหาสามารถเลื่อนนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ในระดับของความเตี้ยความสูงของคนขับข้างหน้านะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะนี่ นอกจากจะรองรับรถเข็นเด็กได้ถึง2คันแล้วนะคุณหาก็ยังมีที่พักแขนนะคะ เอาไว้ใส่ขวดนมลูก <laughs> ขวดน้ำแก้วกาแฟก็ยังสามารถใส่ได้นะคุณคันนี้จะบอกว่า เบาะของเขานะสามารถพับได้น้องบีต้องลงไปสาธิตใหม่ให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าเขาจะพับเบาะยังไงนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะด้านบนเพดานของเขานะคะมีความสะอาดมากนี่คือรถสภาพเดิมที่มาจากเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างที่จะดูแลดีจริงค่ะคือบี warranty เลยว่าคันนี้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะนี่คือเราเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำการสปา 100% ค่ะแค่ทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วมารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกันนะว่ามี Toyota Hilux Revo ตัวท็อปเข้ามาแล้วของปี 2016 นะคะยังไม่พอคุณหาคันนี้นะคะเขาจะได้ไล่ฝ้าที่มาจากโรงงานค่ะเดี๋ยวคันนี้นะติดฟิล์มเข้าไปก็ดูสวยนะคะเป็นฟิล์มทึบๆก็ดูหล่อแล้วคุณแล้วก็ด้านนี้ค่ะเขาจะสามารถที่จะแขวนเสื้อผ้าได้นะคะด้านนี้ สองฝั่งซ้ายขวาที่เขามีอ่ะเดี๋ยวน้องบีลงไปพับเบาะให้ดูดีกว่า มันจะมีเชือกดึงอยู่ด้านล่างนะคุณค่ะเพียงแค่เราดึงขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถที่จะพับเบาะขึ้นได้นะคะแล้วก็เกาะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณถ้าเกิดว่าลูกค้าบรรทุกของอยู่ด้านหลังถ้าฝนตกนะคุณอาจจะย้ายมาที่ด้านหน้าก็ยังสามารถทำได้เลยนะคะเดี๋ยวให้น้องนะคะดึงเบาะข้างนี้ขึ้น นี่พอดึงขึ้นปุ๊บนะคะจะสังเกตได้เลยว่าตรงนี้นะเขาจะมีช่องที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์นะคะเป็นแม่แรงนี่เป็นบล็อกประมาณนี้นะคะอุปกรณ์ครบแน่นอนค่ะ ยางอะไหล่แม่แรงมีพร้อมทุกทางอุปกรณ์ครบพร้อมขายนะคะคันนี้ แต่อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะคุณจะได้ราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทแล้วก็ต้องมีแถมนะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยค่ะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เอาว่าเดี๋ยวเราไปดู ฝากระโปรงฝั่งทางด้านหน้ากันเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีด อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณสัก 12-15 โลลิตรได้นะ อยู่ช่วงจังหวะที่น้ำมันขึ้นลงของณวันนั้นๆนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ก็ยังถือว่ามีความประหยัดน้ำมันอยู่ แล้วก็ใครที่หา Toyota REVO นะคุณหาไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเรื่องของบรรทุก หรือว่าจะเป็นแบบว่าสายแบบไปไหนมาไหนแบบครอบครัว แต่ว่าชอบสไตล์กระบะก็ยกให้คันนี้ค่ะเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะคะ มาดูความเดิมนะที่ทางราเมคาแกลเลอรี่ของเรานะคะ สภาพความสวยเข้ามาก็คือจะเป็นแบบนี้เลย นี่ฝากระโปรงด้านหน้าคุณหาตัวน็อตนะไม่มีการขยับแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมีฝากระโปรงเดิมก็จะเป็นโตโยต้านั่นโลโก้เขานะโตโยต้านะจ๊ะแล้วก็แผ่นกันความร้อนคุณหาด้วยความที่เป็นรถปี 2016 แล้วก็การใช้งานเลขไมล์แค่แสนกว่าของเขาก็จะมีแบบด้านนี้ค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ความเดิมของเขาคุณหา อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว <laughs> ขาไม่ถึง สูงขนาดนี้ ขาสั้นขาสั้น นี่จะบอกว่าคุณ <laughs> ตัว ตากล้องอย่าแกล้งดิตัวกิ๊บล็อกของเขาคุณหาก็ยังอยู่ครบนะคะ เห็นไหมนี่ ยื้อขนาดนี้แล้วลูกค้ายังไม่เห็นใจอีกเรามาช่วยไปยื้อเถอะ อ่ะไล่มาถึงฝั่งทางด้านนี้คุณหาความเดิมของก็ยังดูสวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์อยู่เลยค่ะ ก็คือรถสภาพดีๆนี่แหละนะฝั่งทางด้านขวามือด้านนี้ค่ะสติกเกอร์นะคะมอกแล้วก็แผ่นเพจคุณหาก็ยังอยู่ครบนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านสภาพเดิมนะคะ ซึ่ง warranty เลยว่ารถไม่เคยมีการเกิดเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคุณหาทางร้าน warranty เลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าคุณหาคานก็เป็นคานที่เดิมค่ะ คานตรงทรง A ทรง A อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียวจะขายแล้ว <laughs> คานเดิมไม่มีคดทุกคุณหานี่ด้านนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าด้านหน้านะคะ ก็ยังไม่มีการทำสีนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าตัว อาร์คของ ABS ก็ยังเป็นตัวเดิมนะคุณหานี่คือรถปี 2016 มีการเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็คุณสามารถเช็คโปรไฟล์ของรถคันนี้นะคุณหาทั่วประเทศแหละเพราะว่าเราจะมีช็อปโตโยต้านะคะ คันนี้นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถค่ะทางร้านจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ รวมถึงน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเช็คน้ำยาต่างๆให้นะคะ รวมถึงน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าน้ำยาเล็กๆน้อยๆนะคุณหาที่อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ นี่ น้ำยาตามแม็กนะหรือว่าน้ำยาที่ไว้ฉีดน้ำหน้ากระจกคุณหานี่ค่ะ ตามแม็กต่างๆนะคะ จะต้องได้มาตรฐานก่อนที่จะออกนะคะ แล้วก็รวมถึงแบตเตอรี่นะคะ ถ้าแบตเสื่อมทางร้านจะเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยค่ะ แล้วก็ทางร้านยังมีการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลกันเลยทีเดียวค่ะเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการกันเลยค่ะ อย่ารอช้าถ้าคุณคิดว่ารถคันนี้ใช่นะคะ Toyota Hilux Revo บอกเลยค่ะว่าคุณหาตัวเกียร์ออโต้4ประตู โอ้โห คันนี้มีคันเดียวนะ ถ้าเกิดว่าคุณพลาดนะคะ โอ้โห ต้องรออีกนานเลยนะคะ <laughs> อ่ะกับราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะคุณหาตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะคะ ปี 2014 ตัวท็อปสุดก็คือ 2.4G นั่นเองนะคะ ที่สำคัญคือมี Navigator ด้วยนะ แล้วก็ใครที่ขอสินเชื่อกับทางร้านเราทุกคนหาเราจะมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารค่ะ ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี แล้วก็ยังมีฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง รวมถึงรถสไลด์นะ สามารถ service ได้ทั่วประเทศไทยนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจที่จะเข้ามาสอบถามหรือว่าทักถามก็ยินดีค่ะ โทรเข้ามาที่ 0868998968 นะ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ทักหาน้องแอดมินของเราก็ search ว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะมันจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Line Instagram TikTok เว็บไซต์นะคุณหา ถ้าเกิดว่าเป็น Line นะใส่ @mc99 ด้วยแล้วเจอกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่พัทยานะคะ ก็คือร้านของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทพัทยา 85 เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจน 6 โมงเย็นนะคะ อย่าพลาดนะคุณเลยค่ะว่ามีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆจ้า แต่ถ้าคันนี้นะ ราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวเข้าพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่แล้วเจอกันค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา